หรือเปล่า ขออยู่แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ขอเช็คสัญญาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่า มันมีไหนกี่อัน ขอหน่อยเท่านั้นถ้าเกิดเราใส่ แมสแบบนี้มันจะเป็นไง ไม่เคยใส่แมสแบบนี้เลย ถ้าเกิดใส่แมสแบบนี้จะเป็นยังไงคะเนี่ย แมสแบบนี้ไม่เคยใส่เลย อ๋อ มันเป็นแบบนี้ ไม่เคยใส่แมสแบบนี้เลย เคยใส่แต่แบบนี้ค่ะ เคยใส่แต่แมสแบบนี้ แล้วก็ เขาแจกมาเป็นกุรุต แล้วก็แบบนี้ แบบนี้เขาก็ให้มาเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ลองดู แบบนี้ซักได้อะ แต่ว่ามันยังไม่ได้แกะ ไม่อยากแกะมันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแกะ สเตอร์ไลน์อยู่ ไม่อยากแกะ เขาให้มาเยอะเลยหน้ากาก2ชั้น อันนี้สวย แต่ว่ายังไม่อยากแกะ เพราะไม่ได้ใช้ มันมีเยอะเลยนะคะ แจกมามั่งอะไรมามั่ง เอาคำหวาน มันพลาดใจขอเช็คนะคะ ขอเช็ค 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 ขอหน่อยเท่านั้น คงทำได้ ใส่ใจ เนี่ยแจกมาเยอะ แจกมาบ้าน บานเบิก ปีหนึ่งก็จะ ใช้หมดไหมคะเนี่ย แต่ไม่เคยใช้แบบนี้เลย นี่ก็ชอบ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เนาะ ของมันมีอยู่ หากคุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือมี คุณไพบูลย์ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ชอบใช่ไหมคะ สวยใช่ไหมคะ สีอ๋อแบบนี้เหรอคะ แบบนี้ดีใช่ไหมคะ เนี่ยเหรอคะ แบบนี้สวยใช่ไหมคะ แบบนี้ก็ดี เขาแจกมา ก็มีสีเขียวด้วย แล้วก็สีดำ ส่วนมากจะเป็นของแจก สีดำ ใช้อีกปีหนึ่งก็ยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ย เขาให้มาเยอะนะ ว่าบางทีเรา ไปไหนเราถึงใส่อะอยู่บ้านเราไม่ใส่ ขอบคุณนะคะกำลังใจ <laughs> เดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะ อีกแป๊บหนึ่ง อีก5 นาทีนะคะ เช็คสัญญาณดูเฉยๆ ไม่ได้เตรียมเรื่องมาคุยเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> หากคุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือมี แน่รู้สึกว่ามันมุมเมืองมันดีนะคะ รู้สึกว่ามันโอเค แน่นอนเสียทีรักเดียวไม่มี เร่กล กลางใจคุณนั้นย่อมจะมีฉัน ซุกซ่อนปะปน บอกสิฉันคนสุดท้ายหรือเปล่า อย่าเอาความหวานผ่านพระใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้นคงทำได้ขอบคุณ2ไลค์นะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เช็คสัญญาณดีใช่ไหมคะ ภาพออกมาดีใช่ไหมคะ <laughs> ปกติมันไม่ได้ใช้เสาแบบนี้นะคะของเดิมแสงก็ไม่ค่อยจะดี อันนี้มีไฟในตัว เสา2 เมตรกว่านะคะ ปรับได้นะคะ2 เมตร2 เมตร 10 เซน ปรับได้ด้วยยกไปไหนได้ <laughs> มีรีโมทมาให้ด้วยแต่ใช้ไม่เป็นนะคะ ใช้กับบลูทูธเนี่ย เดี๋ยวศึกษาใหม่ มันอาจจะดีนะคะ ปรับกล้องปรับอะไรได้ด้วย แต่ว่าใช้ไม่เป็น <laughs> อย่าเอาคำหวาน ผ่านพระใจฉัน ขอหน่อย